สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะในที่สุด ไอ้พวยก็ใช้ลูกอ้อนลูกสำออยออกมาคุยกับ FC ทำท่าทางซึมเศร้าแล้วก็เปิดเผยออกมาแล้วว่าที่เครียดอยู่เนี่ย มันคือ20 ปี
ก็ยังบอกอย่างที่บอกนะครับใครไม่เป็นลุงช่างนะครับ มันจะไม่มีความรู้สึกตรงนี้นะครับ ลุงช่างพูดเสมอนะครับหลายๆกรณีนะพูดกับหลายๆคนว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอาไหมล่ะ นะ ถ้าลุงช่างเดือดร้อนเนี่ยทุกคน มาทำหน้าที่แทนตรงนี้ได้ไหมอ่ะนะ ทำหน้าที่แทนตรงนี้ได้ไหมนะ หน้าที่อะไรอ่ะนะทุกคนน่าจะเห็นนะครับทำหน้าที่อะไรนะ เกี่ยวกับเลข 20 อ่ะนะแบ่งกันไหมล่ะนะครับไม่มีนะครับ มันก็คงไม่มีตรงนั้น
อะไรของมึงไอ้พวย มึงเป็นคนทำหลานมึงเป็นคนเอาหลานไปทิ้งไว้ให้ตายแล้วเรียกร้องให้ FC ที่ใครที่ว่ารักลุงรักลุงจริงเนี่ยมาทำหน้าที่แทนไหม ทำหน้าที่อะไรคือไปติดคุกแทน แต่มีคนเคยพูดนะว่าถ้าลุงติดคุก กูจะไปติดด้วยอะไรทำนองนี้หรือเปล่า มีช่องไหนเคยพูดหรือเปล่านะจะไปติดคุกด้วยเนี่ย ไอ้พวยกำลังเรียกร้อง ให้ใครที่อ้างว่ารักลุงจริงตายเพื่อลุงอะไรอย่างนี้ได้ไปติดคุกแทนลุงไหม <laughs> ในที่สุดมันก็ยอมรับออกมาว่า มันกลัว ก่อนหน้านั้นมั่นใจ อย่างที่ฉันบอกเห็นไหมคะ ความเครียดมันเกิดมากขึ้นในตอนที่ฝั่งโจทก์ร่วมประกาศว่าจะไปยื่นวันที่18อิสรภาพของไอ้พวยมันสั้นเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าทุกฝ่ายยื่นพร้อมกันหมดนั่นก็คือมันต้องมีการกำหนดวันอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์ นั่นก็คือมีการกำหนดว่าวันเนี้ย ในอีกกี่เดือนข้างหน้าก็ไม่รู้หรอกถ้าเมื่อไหร่ยังไม่กำหนดมันก็รู้สึกว่ามันเลื่อนลอยเมื่อไหร่ถูกกำหนดถูกขีดเส้นใต้มันเหมือนกับว่าวันเนี้ย ไอ้พวยมันอาจจะหมดอิสรภาพต้องเข้าไป20 ปีหรืออาจจะศาลอุทธรณ์อาจจะปรับเพิ่มขึ้น ถ้าเอาข้อหาอื่นมาร่วมด้วย ถ้าสมมุติว่าเจตนาเล็งเห็นผล เข้าเป้า ไอ้พวยจะได้อย่างดีที่สุดก็คือ ติดคุกตลอดชีวิต หรือไม่ก็ โทษสูงสุดคือประหาร ไอ้พวยมันกลัวค่ะ ตอนทำมึงไม่คิดใช่ไหมพวย ตอนทำไม่คิดมีโอกาสที่จะเอาหลานกลับไปคืนทำผิดแค่นิดเดียว แล้วรับสารภาพผิดไอ้พวยมันถึงโกรธมากไง มันรู้สึกผิดกับคำว่านมโต ไปสำนึกผิดกับเขาแต่ถูกด่า ครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตมันที่รู้จักสำนึกผิด ถูกด่า ถ้าในตอนที่เกิดเรื่องมันรู้จักสำนึกผิดว่าผิดแค่นี้ ไม่ปกปิดไปเรื่อยๆไม่ทำเรื่องใหญ่ไปเรื่อย วันนี้มันจะไม่เจอ20 ปีค่ะ อย่างดีก็โดนติว่า ไปทำไมไปใช้อารมณ์รุนแรงกับหลาน แค่นั้นเองค่ะ แต่นี่20 ปีแล้วมันก็เครียดมากตอนนี้กำลังเรียกร้องให้ใครมา ทำธุระแทนลุงไหมไปติดคุกแทนลุง <laughs> เราจะเห็นได้ชัดว่าเวลาโกรธแล้วชอบพูดว่ามีใครอยากจะมาเป็นลุงพลบ้างไหม เวลาคุณมีความสุขคุณสนุกคุณสบายคุณไม่คิดถึงตรงนี้ไง คุณทำตัวหน้าหมั่นไส้ไง คุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายคุณผลาญเงินผลาญทอง FC ไง แต่พอมีคนพูดขึ้นมา คุณก็จะ ตอกหน้าเขาด้วยว่า จะมาติดคุกแทนกูไหมอยากเป็นกูไหมจะได้ไปติดคุกแทน เหมือนกับว่าตอนนี้ที่คุณใช้ชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่ายนั่นก็คือ โอกาสสุดท้ายที่จะอยู่นอกคุก คุณเลยใช้มันเต็มที่ อย่างนั้นใช่ไหม คนอื่นอาจจะฟังดูแล้วน่าสงสารแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าไอ้นี่สนิมสร้อยเกินไป
พูดเศร้าจังนะครับหยุดแซมแพม มันก็ไม่ได้เศร้าหรอกนะหยุดแซมแพมนะลุงไม่ใช่คนที่จะต้อง คิดอะไรให้แบบ นะหมกมุ่นอยู่กับความคิด นะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ
คุก20 ปีนี่นะคะคือเรื่องไม่เป็นเรื่องของคุณ การถูกศาลตัดสิน แม้ว่าจะเป็นตัดสินว่าเป็น อุบัติเหตุ เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ย มันก็เป็นผู้ฆ่าแบบหนึ่งนะ การถูกตัดสินว่าเป็นผู้ฆ่าแม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ แล้วเจอคุก20 ปีไอ้พวยบอกไม่หมกมุ่นกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วมานั่งพร่ำอะไรล่ะ ว่าจะมีใครไปติดคุกแทนฉันไหมคุณแน่ใจเหรอว่าคุณไม่หมกมุ่นกับ20 ปี อาการเครียดอาการที่แสดงออกมาเหมือนคนสติแตกนี่คือคุณนั่งคิดอยู่ว่ากูจะเข้าคุกเมื่อไหร่วะนั่นคือคุณไม่มั่นใจในการยื่นอุทธรณ์ของทนายคุณเลยนั่นคือคุณไม่มั่นใจว่าทีมทนายคุณจะพาคุณรอด คุณถึงเที่ยวพูดเที่ยวหมกมุ่นกับ20 ปี คุณกำลังกลัวใช่ไหม ไอ้พวยกำลังกลัว คุณว่า20 ปีที่มันจะโดนเนี่ยมันคุ้มกันไหม กับเด็กที่ถูกเอาไปทิ้งไว้บนเขา นอนรอความตายด้วยความหวาดกลัว หายไปวันที่11เสียชีวิตวันที่12ตั้งแต่ที่หายไป11เนี่ยจนถึงเสียชีวิต วันกว่าๆเอาให้เป็น2 วัน ไอ้พวยโดน20 ปี แต่มันยังมีชีวิตอยู่นะคะ น้องชมพู่โดน2 วัน กับความหวาดกลัวจนสิ้นใจแต่เธอตายไปแล้วนะ คุณว่ามันคุ้มไหม ไล่พวยบอกเรื่องไม่เป็นเรื่อง เอาหลานไปทิ้งไว้ให้ตายให้นอนหวาดกลัวนอนรอความตาย ตลอดเวลา2 วันเนี่ยมันคือเรื่องไม่เป็นเรื่อง ชีวิตคนอื่นเหมือนผักปลาแต่ชีวิตพวกมึง มึงคิดว่ามีค่าเหรอ เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียเป็นห่วงตัวเอง แล้วไม่เคยคิดเป็นห่วงหลานเลยเหรอตอนที่เอาไปวางทิ้งไว้เนี่ย อวดว่าเป็นรปภ.ตัวฉกาจ ไม่รู้เลยเหรอว่าหลานยังมีสัญญาณชีพอยู่ เพราะฉะนั้นคุณรู้แต่คุณเจตนา จะปกปิดความผิดของตัวเอง คุณรู้อยู่ว่าทิ้งไว้ตรงนั้นหลานต้องตายคุณเลยเอาไปทิ้ง20 ปีของคุณพอมันผ่านพ้นไปแล้วคุณยังมีลมหายใจนะแต่2 วันของน้องชมพู่เขาไม่มีลมหายใจแล้ว คุณพูดออกมาได้ยังไงว่านี่คือเรื่องไม่เป็นเรื่อง ระวังมึงจะตายในคุก
บางอย่างบางเรื่องนะ บางอย่างบางเรื่อง บางอย่างบางเรื่องเราก็บอกใครไม่ได้นะครับบางอย่างบางเรื่อง ลุงป้าเรียกนอนแล้วค่ะครับ
คุณมีเรื่องอื่นอีกเหรอที่บอกใครไม่ได้ ตั้งแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นคนเอาหลานขึ้นไปทิ้งที่บนเขาเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นอีกเหรอคะ อย่าบอกนะไอ้เรื่องที่บอกใครไม่ได้คือเรื่อง20 ปีไม่ต้องบอกค่ะเขารู้กันทั้งโลกว่าคุณถูกตัดสิน ว่ากระทำผิดจริง แล้วก็โดนโทษจำคุก20 ปี เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องบอกใครทุกคนรู้หมด ตัวคุณเองก็นั่งพิราบลำพันอยู่เนี่ยก็เพราะว่ากลัวคุก20 ปี ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะยังไงคุณก็เจอแน่ๆตัวคุณเองคุณยังรู้อยู่แก่ใจว่าอุทธรณ์คุณไม่น่าจะรอด สิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดก็คือว่าถ้าแค่20 ปีคุณยังสู้ไหว แต่ถ้า288โทษสูงสุดของมันคือ ประหารชีวิต คุณ ครอบครัวคุณ เมียลูกคุณ ทำอะไรไว้ทุกคนรู้ดี ทุกคนรู้ดี เด็กคนไหนขึ้นให้การเบิกความ ช่วยพ่อแม่ตัวเอง และเบิกความเท็จ มันจะเป็นตราบาปติดอยู่ในใจเขา จนไม่กล้าสู้หน้าผู้คน ใช่หรือเปล่าลูกคนโตของคุณน่ะ ไม่กล้าสู้หน้าผู้คนเพราะอะไร เพราะเขามีตราบาปอยู่ในใจไง คุณไม่ได้ฆ่าเฉพาะหลานคนเดียวนะ แต่คุณฆ่าลูกคุณทั้งเป็น โดยการลากเอาลูกมาปกป้องตัวคุณเอง คุณเป็นพ่อ คุณเป็นแม่พวกคุณต้องปกป้องลูกไม่ใช่ให้ลูกมาโกหกปกป้องคุณ คุณฆ่าลูกคุณทั้งเป็น เรื่อง20 ปีไม่ต้องบอกใครเขารู้กันทั้งโลก